สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักเลยนะครับซื้อขายคล่องนะครับวันนี้นะครับสภาพคล่องมีนะครับราคากับนะครับบ่ค่อยตึงบันไดหรอกนะครับ ราคาบ่ค่อยตึงบันไดนะครับ ครับเวียดนามกำลังต่ออยู่นะ
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่เจ้าของ
เก่งกูเนี่ย
เอาได้กันนะครับ
สื่อ
รอยเนื้อ รอยเนื้อนะครับ
เออ สื่อตามใจมันเอาสื่อตามใจ
เอาก็เรื่องไงเดียว หามื่นเด้อเอา ย่างนั่นน่ะไปมามาลุกลุกให้มันเหลือสี่หมื่นแปดบาทแต่ขายมันคือเอา
รอยเนื้อ
ขายเป็นเก่า
ที่น้ำเมาอีก
ที่ได้สองหมื่นไต
รอยเนื้อรอยเนื้อ
เออมึงไม่รู้แล้วมึง กูเลยนี่
ครับ รอยเนื้อ
เอาเอามาเอามา ลุกบ่ลุกตายอย่างตัวนั้นเลยเจ้าบาทไป
ขายจักบาทนะครับแบบนี้
ผมยังได้สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันนะสองตัวนะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับอ้วนๆนะครับ สี่สิบเจ็ดนะมันอยากนะครับ
เลยน้องมันครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเก้านะครับสนใจเข้ามาสอบถาม สองหมื่นกว่า อ้วนๆเมืองไทยนะครับ ครับ โอ้ยนี่เป็นตัว ยางว่นคือเด่นครับ ครับเวียดนามมาให้ ว่อนใดกันนะครับ รอยเนื้อรอยเนื้อนะครับ รอยเนื้อ นมมีห้อยดูดอยู่แล้วเนี่ยนะครับ อันนี้รอยเนื้อ ครับ รอยเนื้อป่ะ รอยเนื้อ นมมีห้อยดูดอยู่ด้วย ไล่อะไรจะบาทนะครับ
ไอ้ คู่นี่ห้องสามสองจ้ะ
ครับ ตัวไหนนะ ตัวละสิบหกนะครับสามสองนะครับสามหมื่นสองสองตัวนะครับตัวละหมื่นหกนะครับสูงร้อยสี่สิบ สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกสาม สอง
หกสามหกสอง
ห้าสามแปดจ้า
ห้าสามแปดเอาสนใจโทรมาสอบถาม มีสาวโบดนะครับ สาวเทาโบดนะครับนะ แม่สาวขาวโบดขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ ถ่ายร้อยสี่สิบนะครับนะครับสิบหกเนี่ยนะมันอยากนะครับ นะครับ สิบหกสิบหกนะครับ อันนี้แม่
ว่านปานกลางจ้า
นะครับ นะครับ ร้อยนี่นะครับ เปิดมาเนี่ยวันนี้นะครับเอาราคาอยากอ่อนอยู่นะครับ เปิดสิบหกครับ ปกติร้อยนี่สองหมื่นนะครับหมื่นแปดสองหมื่นนะครับร้อยนี่นะครับ นะมือนี้เปิดสิบหกครับ ครับ ครับมือนี้เปิดสิบหกครับ ร้อยอ้วนๆนะครับ โอ้สาวหน่อยงัวงามก็มีเด้อ พูดนะ งามนะครับ สาวน้อยวัวงาม ถ่ายร้อยสามห้าร้อยสามสิบบวกนะ สาวหน่อยงัวงาม สาวน้อยวัวงามเครื่องดำๆนะครับแข้งขาดีนะครับ สาวน้อยวัวงามนะครับ แดงดีนะครับ อยากจะบาทนะครับ
จะได้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าพันนะครับเอาควันจับดีหนังหนาดีนะครับนะครับนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
หนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์ศูนย์สองสนใจโทรมาสอบถามเอาเบอร์เรื่องนี้นะครับ เบอร์เรื่องนี้นะครับ เครื่องดำนะครับ หางใหญ่อยู่นะครับ เบอร์เรื่องนี้นะครับ หนังหนาดีขวัญอยู่หมองนางครับนะครับ นะครับ ครับ ครับ ครับแดงดีนะครับงัวงามนะครับ งัวงามงัวงามนะครับ ไปแล้วไปส่งกันแล้วนะครับ มีอีเหล่เลย ครับวันนี้คึกคักอยู่นะครับ บรรยากาศก็ โอ้โอ้โอ้ ไปใกล้รถ ว่ามันว่ามันสิบรถ โอ้งามเนี่ยเนี่ยนะครับ แม่ลูก แม่ลูกงามๆจะบาทนะครับ
คนละตัวตัว
โอ้คนละตัวมากคนละข้อกัน
เนี่ย
นี่ร้อยเนื้อป่ะครับร้อยเนื้อร้อยใหญ่จักบาทครับแบบนี้
สองหมื่นแปด
เศร้าเปียก สาวหน่อยงามๆจักบาทครับ
หมื่นสี่
หมื่นสี่นะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกเก้าสอง
หกเก้าสอง
เจ็ดสี่สองสาม
เจ็ดสี่สองสามนะสนใจโทรมาสอบถามนะครับเอาเบอร์
งามดิ
โตดีนะครับ สิบสี่นะครับคุณนะครับ ถ่ายร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามห้านะครับ แดงดีนะครับงามนะครับ อ่าขวัญกับยิ้มบอกนะครับนะครับคุณนะครับ หางสวยนะครับคุณนะครับเครื่องดำๆนะครับยาวนะครับ ยาวนะครับแข้งขาดีท่ายืนงามนะครับคุณนะครับแดงดีนะครับ คาบประมาณหมื่นกว่าบาท โอ้ นะครับ สมัยงัวยังเป็นราคาอยู่สามหมื่นหารุ่นนี้นะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับ งัวทุกเมื่อนี้โอ้ยหมื่นกว่าบาทนะครับผู้ใดอยากได้งัวงามไปเลี้ยงเนี่ยนะครับ มีเงินหมื่นก็ซื้อได้แล้วนะครับทุกเมื่อนี้นะครับ นะครับ ไปเลี้ยงนะครับ นะอยากเลี้ยงมึง ครับมื้อนี้มื้อนี้ฝนตกอากาศมัน นะครับ มื้อนี้ฝนตกอากาศมันนี่นะครับ มันก็เลยแบบว่า นะครับยากจังหน่อยนะครับงัวมันห่าวนะครับ งัวมันห่าวนะครับ นะ งัวมันห่าวนะครับ เอา เวียดนามไห้นะครับ เวียดนาม สิบแปดกับสิบหกนะครับ ใหญ่ๆนะครับ เวียดนามส่ายหัว สิบแปดนะครับ ไซส์ร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบ นะครับเวียดนามเปิดให้เวียดนามสิบแปดนะครับเวียดนามส่ายหัวอยู่นะครับ อ้วนใหญ่นะครับอ้วนใหญ่นะครับ คุณนะครับ นะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบห้านะครับ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบห้าสิบหกกับสิบแปดนะครับนะครับ ก็ครับบางตัวก็มีถือบางตัวก็มีแพงนะครับ แล้วแต่นะครับ นะครับนะก็แต่ว่าตัวนั้นเป็นนมไข่ๆแม่แยกลูกนะครับตัวนั้นนะครับว่าเป็นงัวหมันนะเป็นหนังงัวอ้วนแต่ว่าเป็นงัวแม่แยกลูกนะครับ นมมีห้อยดูดอยู่นะครับนม นมตึงอยู่นะครับ ครับนมตึงนะครับ ครับนมตึงอยู่นะครับ เบิ่งงัวหมันเบิ่งง่ายๆนะนม นะครับ อ้วนๆกับบ่แม่นว่าสิตีเป็นงัวหมันเหมือนนะครับ อ้วนๆก็ต้องเบิ่งนะนมมีห้อยดูดบ่นมมีห้อยดูดก็คือผ่านนะครับ นม คุณน่ะนมมีห้อยดูดนะนมมันสิตึงๆนะครับนั่นนะมีนมนมมีห้อยดูดอยู่นะครับนะครับ ได้เลย ได้กัน อันนี้นมก็มีห้อยดูดด้วยกันนะครับนี่นะครับ นะครับนมยุบแล้วแต่ว่ามีห้อยดูดอยู่นะครับ นะครับเป็นงัวอ้วนนะครับแต่ว่าบ่แม่นงัวหมันได้อเพิ่นครับเคยมีลูกเคยผ่านลูกมาแล้วนะครับ นะเคยผ่านลูกมาแล้วนะครับ นั่นกำลังกำลังนมกำลังตึงนะครับ ครับ ครับ สื่อสื่อนมตึงๆนะ ได้บ่ บ่ให้ได้กันบ่ นะครับ กำลังซื้อรอด ยังบ่ได้นะครับเวียดนามสิให้สิบสี่สิบห้าเนี่ยนะครับ นะครับ เปิดมาสิบหกนะครับ ตัวนี้นะครับ สองตัวเต็มที่ก็ได้ครับ ครับ มื้อนี้ บ่ซื้อขวบสองนะครับ เวียดนามก็ยังบ่ทันซื้อขวบสองนะครับมื้อนี้ครับ หมื่นแปดก็ยังยากนะครับมื้อนี้นะครับ นะครับส่วนมากก็สิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับ ครับหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกครับเวียดนามซื้ออยู่นะครับงัวอ้วนๆใหญ่ๆมื้อนี้นะครับ นะครับ ร้อยเนื้อจากเวียงลงนะครับร้อยเนื้อเวียงลงนะครับ ครับ ซื้อกันจริงๆแบบนะครับต้องถือนะครับได้กันเนาะ ได้กันแล้วนะครับ ได้ ได้กันที่บาท หมื่นเท่าไหร่หมื่น
ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองสองตัวนะครับ
เอาเขียนอีกห้าร้อย
นะครับ โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ครับ เอาได้อยู่นะครับ ห้าสิบสองนะครับสองตัวนะครับ สองหมื่น ครับว่าได้ขายอยู่นะครับเนี่ยนั่นตัวนั้นได้ขายสองหมื่นกว่านะครับ เอานี่นะครับขวบสองได้แล้วนะครับ ได้ขายขวบสองแล้วนะครับเนี่ยห้าสิบสองสองตัวนะครับ